เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาคนเดียวเลยทหารยืนกันเต็มไปหมดมาหาเรื่องทหารบอกว่าทหารมองหน้าแล้วจะเอาเปล่าเพื่อนผมมีสิบแปดคนเดี๋ยวจะยกมาหมดเลยเพราะว่าหาว่าทหารเนี่ยมองหน้าเขา
มึงพูดว่าไงมึงออกมาดิ
ไหนไหนใครใครไหน
เออ
ขอจ้า
เอออ่ะพูดว่าไง
เอาผมบอกผมทำหน้าที่อยู่ตรงเนี้ย
มึงพูดว่าไง
อ้าวก็ผมบอกว่าผมทำหน้าที่อยู่ตรงนี้พี่
เออ
อ้าวแล้วพี่เป็นไรอยู่ดีๆพี่ก็มาหาเรื่องของผมเนี่ย
ไม่ได้มาหาเรื่องนี่
ไม่แล้วพี่เมื่อกี้พี่เบิ้ลรถแล้วพี่เข้ามาแล้วพี่ก็มาว่าพวกผม พี่มาถามว่าพวกผมมองหน้าพี่มีอะไรเปล่า
เออแล้วมึงมองหน้ามีอะไรปะล่ะ
พี่ผมทำหน้าที่อยู่ผมก็ต้องมองเปล่า
มีอะไรปะล่ะมึงมีอะไรปะล่ะ มึงให้มาเลยปอกแดงเนี่ยมีอะไรปะล่ะ ไอ้ปอกแดงมึงมีอะไรปะล่ะมึงไล่ชื่อมาเลย ว่าไง เดี๋ยวมึงมารอตรงไฟแดงเลย เออแค่นี้แหละมึงรอตรงไฟแดงเลย มีอะไรปะล่ะ เนี่ยกูมีสิบแปดคนเนี่ยมึงมีอะไรปะล่ะมึงมีอะไรเปล่า มึงมีอะไรแบบมันชื่ออะไรมึงมีอะไรเปล่า มึงมีอะไรเปล่า มันชื่ออะไร กูถามมึงอะไรจ้าจ้าพูดดี มึงมีอะไรเปล่าแต่มึงรอแป๊บเดียว ไม่เกินสิบนาที เด็กบ้านกูเยอะ มีอะไรป่ะ
ไปหยิบโทรศัพท์ผมหน่อย
มึงจะอยู่หรือมึงจะไปกูติดได้คุกอะกูติดมาแล้วสี่ปีหก แค่สี่ปีเนี่ยกูติดได้ เออ มึงจะเอาไง
ได้ติดอีกรอบแน่รอบนี้ผู้ชายคนนี้คือเขาบอกว่ามีอาการเมาครับเปินไปถามทหารว่าทหารมองหน้าผมทำไมแล้วก็โทรเรียกเพื่อนให้มาช่วยบอกว่าสิบนาทีเดี๋ยวเพื่อนมาแน่เคยติดคุกมาแล้วสี่ปีหกเดือนเนี่ยรอบนี้จะติดอีกจะเป็นอะไรไปหลายคนที่คอมเมนต์เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวหาว่าทหารไปรังแกประชาชนอีกแล้วถามหาเพื่อนสิบแปดคนของพี่เสื้อเหลืองคนนี้ด้วยว่าแล้วเพื่อนพี่เนี่ยไม่เห็นมาสักคนเลยมีพี่อยู่คนเดียวน่าจะเกิดจากอาการเมาครับทหารก็เป็นทหารของประชาชนเขาไม่ทำร้าย
มีอะไรปะล่ะ
อืม
ประชาชนหรอก
แดงเนี่ย
มาท้าทายกันขนาดนี้
ไอ้ปอกแดงมึงมีอะไรปะล่ะมึงไล่ชื่อมาเลย
ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่หยุดครับ จนสุดท้ายเนี่ยแกก็ไปของแกเองอ่ะ
ว่าไง
เออ
เออ
มันเหมือนมีโทรส่งโทรศัพท์จะตามพวกหรือว่ายังไง
ในสายไม่รู้มีคนคุยด้วยหรือเปล่าหรือคุยคนเดียว
ไปตามพวกมาเลย ไปตามเพื่อนมาเลยแต่ทหารเขาก็ไม่มามีเรื่องอะไรแบบนี้ข้างถนนหรอกนะ
เออ เขายืนทำหน้าที่ของเขาอยู่
ใช่ค่ะ เขาก็มีหน้าที่ของเขาที่ต้องดูแลความสงบเรียบร้อย